วันนี้เจ้าปลาทูนะคะ ก็แอบมาจ้องมองน้องไก่อีกแล้วค่ะแสบจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ และไข่ไก่ที่น้องมดเก็บมาวันนี้ก็จะไปจัดส่งให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะเป็นลูกค้าประจำเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนเจ้าปลาทูนะคะ น้องมดหมั่นเคี้ยวสุดๆ เวลาปล่อยน้องไก่ออกมาเดินเล่นทีไรนะคะ
เลย
ก็มาจ้องมองทุกครั้งเลยค่ะ แต่ไม่ได้ทำอะไรน้องไก่นะคะ จะใส่ถุงเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาไปส่งไข่ให้กับคุณลูกค้ากันแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องมดก็จะขึ้นไปที่ร้านกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไข่ขึ้นไปส่งที่ร้านด้วยนะคะ เมื่อมาถึงน้องมดก็เจอคุณป้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องมดก็จะมาทำกันสปาเท้าให้เลย อันนี้ส้นเท้าของคุณป้านะคะ
ค่ะ
แตกลึกเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ สปาเท้านางซินเอาอยู่เบื้องต้นน้องมดก็จะทำการล้างน้ำทำความสะอาดเท้าก่อนเลยนะคะ
เบื้องค่ะ
แล้วก็ทำการเช็ดให้แห้ง น้ำยาพร้อมถุงมือพร้อมนะคะ
ค่ะ
ก็ลงมือกันเลยค่ะ เทน้ำยาลงบนสำลีนะคะ แล้วก็แปะไปที่ส้นเท้าแตกกันเลยน้ำยาสปาเท้านางซินตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่แสบไม่คันเลยสามารถใช้กับตาตุ่มดำด้านได้นะ
เลย
ใครที่ชอบเดินเยอะๆ
ค่ะ
ส้นเท้าแตกหรือว่าใส่ส้นสูงเท้าด้านนะคะ สามารถใช้ได้เลยคุณป้านะคะ
ของค่ะ
ก็จะแตกเยอะตรงส้นเท้าเลยค่ะ น้องมดก็จะทำกันแปะทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ
สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาก็จะมาทำกันขัดออกเลยค่ะมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าที่ขัดเขาให้มาหรือเปล่านะคะ เขาให้มาด้วยมีมาให้ครบเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งน้ำยานะคะสำลีถุงมือที่ขัด ซึ่งน้องมดเองนะคะ ก็ขัดสปาเท้าให้กับลุงป้าน้าอามานะคะ ก็เยอะมากทุกครั้งที่ขัดนะคะ
ทุกแล้ว
ก็จะสอบถามตลอดเลยค่ะว่าแสบคันหรือเปล่า พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าไม่แสบไม่คันแต่ถ้าพี่คนไหนมีรอยแผลนะคะ น้องมดไม่แนะนำรอให้แผลหายก่อนนะคะแล้วค่อยขัด
ค่ะ
ตอนนี้น้องมดก็ขัดเท้าคุณป้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอยแตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูจางลงไปเลยค่ะเท้าดูสะอาดแล้วก็มีความนุ่มขึ้นมาเลยค่ะทุกครั้งที่ขัดเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมดก็จะเห็นรอยยิ้ม และมีความสุขต้องยกนิ้วให้สปาเท้านางซินเลยนะคะ
อืม